สวัสดีครับทุกคน คุณมีชื่อเกาหลีไหมครับ บางคนอยากมีชื่อเกาหลีแต่ว่าไม่รู้ว่าตั้งชื่ออย่างไร ก็เลยผมแนะนำวิธีตั้งชื่อเกาหลีง่ายมากนะครับ แค่มีสอง step ชื่อเกาหลีมีสามพยางค์นะครับ แต่บางคนมีแค่สองพยางค์แล้วก็บางคนมีสี่พยางค์นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ปกติสามพยางค์นะครับ มันชื่อสั้นๆก็เลยก็มันจำง่ายนะครับ ก็เลยก็คุณเกาหลีไม่ค่อยใช้ชื่อเล่นนะครับ ทุกคนใช้ชื่อจริงเท่านั้นนะครับ พยางค์แรกเป็นนามสกุล สองพยางค์หลังเป็นชื่อนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมชื่อคิมจงมินนะครับ ก็พยางค์แรกคิมเป็นนามสกุลคิมนะครับ ก็เลยก็พ่อก็คิม พี่สาวก็คิม พี่ชายก็คิม คุณย่าก็คิมนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นครอบครัวของผมก็เลือกคิมได้นะครับ แล้วก็จงมิน อันนี้ก็ชื่อนะครับ step หนึ่ง เลือกนามสกุล ผมแนะนำสิบนามสกุลที่ใช้เยอะสุดในประเทศเกาหลีนะครับ คุณฟังเสียงก่อนแล้วก็เลือกที่ชอบเสียงนะครับ แล้วก็ก็เลยก็ฟังดีๆนะครับ คิม ยี พัก เช ชอง คัง ชู ยุน ชาง อิม นะครับ step สอง เลือกชื่อครับ ก็มีเลือกสองพยางค์นะครับ ผมจะแนะนำชื่อนิยมในประเทศเกาหลีปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งหมด สิบ ชื่อสำหรับทั้งผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก่อนนะครับ โทยุน โทยุน ซอจุน ซอจุน ฮาจุน ฮาจุน อึนอู อึนอู 시우 시우 이준 이준 지호 지호 예준 예준 유준 유준 건우 건우 สิบชื่อนิยมของผู้หญิงในประเทศเกาหลีนะครับ ซออา 서아 ฮายุน ฮายุน 지안 지안 서윤 서윤 하은 하은 อาริน อาริน ฮาริน ฮาริน 이윤 이윤 지우 지우 수아 수아 ค่ะเลือกแล้วไหมครับคุณชื่อเกาหลีอะไรครับ อย่างนั้นช่วยลงคอมเมนต์ ที่คุณตั้งชื่อแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามันเสียงแปลกๆก็ผมจะแก้ให้หรือแนะนำชื่ออื่นได้นะครับ บายบาย ตั้งใจเรียนภาษาเกาหลีนะครับบายบายสู้ๆ